ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ບ່າວສົມບັຕมาถ่ายคลิปการทำถนนสี่เลนนะครับ ช่วงอำเภอศรีวิไลไปพรเจริญครับท่านผู้ชม เมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วบ่าวสมบัติมาเส้นทางนี้ ยังไม่เป็นแบบนี้ครับ มาเดือนอีก 2-3 เดือนต่อมานี้ พื้นที่ตรงนี้ก็จะทำเป็นถนนสี่เลนเลยครับ บ่าวสมบัติยังบ่นอยู่เลยว่า เอ้ย ช่วงอำเภอพรเจริญ ศรีวิไลนี้เมื่อไหร่ คิดว่าน่าปีหน้าถึงจะได้ แต่ที่ไหนได้นะครับ ก็ได้แล้วครับ ได้มาแล้วนะครับท่านผู้ชม บ่าวสมบัติตามงานขยายถนนสี่เลน ช่วงศรีวิไลพรเจริญมาฝากแฟนคลับ ให้ได้ชมกันอีกรอบหนึ่งครับท่านผู้ชม ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอพรเจริญ และก็อำเภอศรีวิไลนะครับ ทีนี้ก็ได้แล้วนะครับ ถนนสี่เลน ถึงแม้ว่าจะได้ครึ่งๆ กลางๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถามทางกรมทางก็บอกว่าปีหน้าก็จะได้ไปถึงอำเภอพรเจริญ ปีนี้ได้ครึ่งเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับ ดีใจมากๆ เลยครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศการขยายถนนสี่เลนช่วงอำเภอศรีวิไล อำเภอพรเจริญนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆ กับอำเภอศรีวิไลนะครับ ซึ่งงานเขาก็ก้าวหน้าไประดับหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็อยากจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเมื่อ 3 เดือนที่แล้วบ่าวสมบัติขี่รถผ่านแถบนี้มา ก็ยังเป็นทุ่งนาเขียวขจี กำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรกันอยู่ อีก 3 เดือนต่อมานะครับ โอ้ ทีนี้ก็การก่อสร้างถนนหนทางก็ได้ก้าวหน้ามาระดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชม สองไหล่ทางก็ถมที่ถมทางขึ้นเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ບ່າວສົມບັດนึกในใจนึกว่าปีหน้านะถึงจะได้ถนนสี่เลนช่วง ศรีวิไลพรเจริญแต่ว่าไปไปมาๆนะครับปีนี้ก็มาแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ได้แล้วนะครับได้ดังใจหมายแล้วถนนสี่เลนกำลังขยับขยายกันอยู่นะครับท่านผู้ชม พอเสร็จออกมานี่โอ้คงจะสวยงามมากๆนะครับท่านผู้ชมครับ กลาง ถนนที่ผ่านกลางหมู่บ้านนี้ก็จะเป็น ความเป็น เกาะกลางถนนแล้วก็มีแสงไฟส่องโอ้สวยงามมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ได้ดั่งใจหมายแล้วนะพี่น้องนะ เส้นทางพรเจริญศรีวิไลนะครับ ได้ดั่งใจหมายแล้วบ่าวสมบัตินึกในใจว่าเมื่อไหร่จะได้สักทีสี่เลนช่วงพรเจริญศรีวิไลปีนี้ก็มาแล้วครับท่านผู้ชม ได้แล้วครับพี่น้องครับได้แล้ว ถนนสี่เลนดีใจมากๆกับพี่น้องชาวอำเภอศรีวิไลและก็อำเภอพรเจริญนะครับ เส้นทาง222พังโคนบึงกาฬนี้จะเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่จะนำลำเลียงผู้คนมาเที่ยวบึงกาฬแล้วก็จะข้ามสะพานไปเที่ยวเมืองปากสันนะครับโน่นนะครับเลยไปถึงเวียดนามด้วยนะครับเส้นทางแถบนี้ นะครับจะเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์นะครับ คนจะมาเที่ยวบึงกาฬกันเยอะแยะเมื่อหลัง สะพานแล้วก็สนามบินแล้วเสร็จนี่ บึงกาฬนี่ก็จะเป็นสวรรค์จริงๆนะครับท่านผู้ชมคนจะเยอะแยะมากมายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปชม ภูทอกภูวัวภูลังกา เสร็จนะครับก็มาเที่ยวสะพานแล้วก็ไปยังสนามบินแล้วก็ไปเที่ยวข้ามไปปากซันนะครับเมืองลาวด้วยนะครับท่านผู้ชมโอ้คงสนุกสนานโอ้คง สนุกสนานนะครับท่านผู้ชมคงจะมีแต่คนเยอะแยะมากมายมาเที่ยวบึงกาฬนะครับเป็นเมืองที่ น่าเที่ยวน่าอยู่อีกเมืองหนึ่งต่อไปในอนาคตนะครับท่านผู้ชม ບ່າວສົມບັຕพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศงานขยายถนนสี่เลนช่วงศรีวิไล อำเภอพรเจริญครับท่านผู้ชมครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นบรรยากาศงานขยายถนนช่วงศรีวิไลไปอำเภอพรเจริญครับท่านผู้ชม รถก็กำลังทำงานกันอยู่นะครับ รถเกรดรถบดกัน ก็ทำงานกันหนักหน่วงนะครับ ช่วงนี้เขาก็คงจะเร่งงาน เสร็จเมื่อไหร่ก็เบิกเงินกันนะครับ เสร็จปุ๊บก็ตรวจงาน รับงาน ตรวจงาน ผ่านงานก็รับเงินทันทีสำหรับผู้รับเหมารับจ้างนะครับท่านผู้ชม ไม่รีบ ไม่รออะไรอ่ะ งานเสร็จก็เบิกเงินเลยนะครับท่านผู้ชม ครับ คลิปนี้คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับท่านผู้ชม เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ